สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox map Skate Obby นะครับ ผมท็อปชอน Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูเล่น map แนวใหม่นะครับสเก็ตไฟลุกนั้นเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ อยากจะบอกว่าผมเพิ่งเล่น map นี้เป็นครั้งที่ 3 และ 4 เท่านั้นนะครับ เริ่มแรกมันจะมีหน้า pop-up เด้งมาอย่างนี้นะครับ เป็นการเช็คอินเอาของรางวัลนะครับ ก็จะมีวันแรกได้ล้อสีเขียว น่าจะเป็นค่าเงินนะครับ ลักษณะก็คือเป็นล้อๆแบบนี้แหละ 150 นะครับ วันที่ 2 เป็น speed boost วันที่ 3 ก็ได้สเก็ต วันที่ 4 ของรางวัล วันที่ 5 magic jump อันนี้น่าจะเป็นแบบ skill jump นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นเองนะ วันที่ 6 แต้ม point 2แต้ม อันนี้เป็นแต้มสเก็ตลักษณะคล้ายจิ๊กซอว์ครับ วันที่ 7 ก็อะไรนี่ back skateboard วันที่ 8 มีหมวกกันน็อกด้วยนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอลัดไปที่วันที่ 30 เลยนะครับ วันที่ 10ไว้วันที่ 30 เป็นรางวัลสเก็ตบอร์ดนะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อไปนะครับการอัปเกรดนี่เลยอัปเกรด อันนี้คือเป็นการอัปเกรด skill นะครับ โดยที่เราเอาแต้มล้อมากดอัพนะครับนี่อันนี้ฟรีอ่ะฟรีเป็นยังไงโอ้โหมีฟรีอีกไหมไม่มีอันไหนที่ 6K อันนี้ฟรีอ่ะกดฟรีกดอัพให้ดูกันนะครับ จะได้กดอัพไปนะครับ อันนี้ open กดอ๋อข้ามไปอีก 1K โอแต่ไม่ถึง 75 อ่ะอัพหน่อยเออโอ้มี AFK area ด้วยโอ้โหอันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับนี่นะครับการอัพ skill จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปมีอันไหนอีกฟรีไหมอ่ะ open หน่อยอ๋ออันเก่าโอ้มีฟรีไหมไม่มีฟรีแล้ว แต่ไม่ถึงโอ้ยแบบนี้นี่น่าจะใช้พลัง Robux เยอะนะครับ ถ้าใครอยากเก่งเร็วก็ใช้ Robux เติมซื้อแต้มเอานะครับนี่ ต่อไปมาดูพลัง Robux กันนะครับ น่าจะอยู่ที่ shop นี่แหละทางขวามือนะครับ กดที่ shop มีอะไรบ้าง buy เพิ่ม speed boost 10%นะครับ พลัง Robux 199 นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย available นะครับ ก็โอ้โห Robux ทั้งนั้น Robux double jump อันนี้ก็ Robux นะครับ 45ใน stop popping shop นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ มีอะไรอีก อันนี้เป็นอันดับต่อรอบนะครับ ถ้าเราเล่นเนี่ยทำเวลาได้ดีมันก็จะมีรูปเราอยู่ข้างบนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออันดับนะ อันอื่นมีอีกไหมนี่ไงครับสเก็ตบอร์ดพลัง Robux ดูซิเท่าไหร่149เอ๊ะซื้อมา sample สักอันไหม popular นะครับ เป็นยังไงนะ ใส่แล้วมันจะเท่ไหม เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อะไรนี่ Drift King โอ้มี Drift King ด้วย เป็นไงวะ Drift King อันนี้ก็ใช้ Robux ซื้อกันทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูก่อน นี่ไงใช่ 899 เลยโอ้โหแบบนี้นี่พลัง Robux ทั้งนั้นนะครับ อันนี้อะไรอีกนี่ 599 Robux โอ้โห อะไรนี่ caution tape โอ้ย ต่อไปอะไรนี่ free reward เฮ้ย ใช่เปล่า Please like game and join community โอเค เดี๋ยวลองของฟรีก่อนนะครับ เป็นยังไง ผมกดออกก่อนนะ นี่ จอยเอีไม่ใช่ join event วิธีกด like map ก่อนกด like map ละ แล้วลองเข้าไปดูซิว่าจะได้ของฟรีไหมครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับ <laughs> เพิ่งสังเกต ข้ามก่อน ผมไม่ปิดเพลงของใน map นะครับ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ออกเล่นก่อนดูซิได้ยังอึ๊บอะไรวะ Play the game and join community สงสัยต้องเข้าอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เข้า community ก่อนนะครับ community Discord เลยแบบนี้ยังไม่ทำนะครับ ยังไม่มี community ถ้าจะไม่ผิดนะครับ กดที่ developer นะครับ จากนั้น join community เมื่อกด join แล้วกด view ก่อน เมื่อกด view ปั๊บ เราคงเข้าแล้วแหละ โอเค Roblox event โอเค ลองพิมพ์เลย โอเค โพสโอเคเข้าได้แล้วนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ของรางวัลไหม เข้าแล้ว เข้าแล้วปั๊บ เข้าใหม่ก่อน กด skip ครับ เมื่อกด skip ปุ๊บ มาเอาสเก็ต orange ก่อน เอ้ย ได้แล้ว แล้วเปลี่ยน skin ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ของงมก่อนนะครับ งมคือการค้นหา <laughs> ใน map นี้ก่อนว่า ไอคอนหรือ item เรามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ย10 แต้ม ถ้าเป็นแต้มรูปสเก็ตบอร์ดทางสเก็ตบอร์ดจิ๊กไม่ใช่เรียกอะไร ผมขอเรียกว่าเศษจิ๊กซอว์สีฟ้าตัวนี้ครับ จะอยู่ทางซ้ายมือบน คือส่วนมากอาจจะใช้ Robux ซื้อกันทั้งนั้นนะครับ นี่แทบจะ 100%เลย อันนี้ก็จะเพิ่มตามนี้นะ ใครอยากเท่ๆ อยากเร็วๆ อยากมีเอฟเฟกต์เชิญได้เลยครับ ใช้พลัง Robux ซื้อเอานะครับ เดี๋ยวผมขอเอาสเก็ตก่อน สเก็ตสีส้มเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ เอ๊ะผมไม่ได้สังเกตนะ อันนี้ empty empty ไหนล่ะ สีส้มผม mega jump 15K ก็จะมีใช้แต้มในเกมปลดล็อกเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้คือ 15K แต้มผมยังไม่ถึงนะ มีแค่ 55 เองเพิ่ง up skill ไปนะครับ เอ๊ะสเก็ตบอร์ดสีฟ้าสีส้มเป็นเจ้าของแล้ว อย่างนี้ใช่ไหม equip ติดตั้งอุปกรณ์ สีส้ม สีส้ม มีออร่าไหม ไม่มีครับ โอ้ถ้าอยากเท่นะ ก็จะต้องเติม Robux เอานะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาสเก็ตบอร์ดฟรีก่อนนี่ได้สีส้มมาละ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูก่อนนะครับ เอ๊ะ map นี้เขาเพิ่งเริ่มไปนะครับ ไม่เป็นไร คือถ้าเราเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งหลังใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวเพราะอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นี่จะนับเวลา เวลาที่เราออกสตาร์ทเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยมาดูกันนะครับว่าผมจะติด1ใน3ไหม แบบนี้นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมา3ถึงไม่เกิน5ครั้งนะครับเล่นไม่ยาก map ยังไม่โหดมากนะครับเนื่องจากว่ายังมีผู้เล่นที่เข้ามาเล่นและยังไม่ได้ใช้พลัง Robux เยอะนะครับดังนั้นมีโอกาสอยู่ที่เราจะติด1ใน3อยู่นะครับถ้าเราไม่ตก map ก่อนนะครับมาดูกันเลยมาลุย ไป ลุย ไปครับนี่เห็นไหมบรรยากาศ map เป็นอย่างนี้แหละปึ๊บต้องขึ้นตรงนี้ก่อนปิ้ว ตรงนี้ก่อนขวาเร็วที่สุดปิ้วเพื่อทำเวลานะครับ นี่เป็นอย่างนี้แหละนี่หลบอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนเอ้ย โอ้โห เสียเวลาเลยจะติด1ใน3ให้ดูไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โห นี่ครับเหมือน map obby ทั่วไปนะเท่าที่ผมลองเล่นดูก็ ยังไม่ได้ยากมากนะครับยังแบบ เล่นได้อยู่ <laughs> map ไม่ได้ยากเหมือน map obby ที่แบบ พวก map เก่าๆที่แบบโอ้โหอันนั้นมันยากจริงครับ เอาต่อครับ ฮึบ ปิ้วเฮ้ยโอ้ยหล่น เฮ้ยเดี๋ยวสเก็ตบอร์ดสีส้มนะครับเพิ่งเอามา โอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ติดเอ้าหุย เดี๋ยวเอาดีๆก่อนครับเมื่อกี้มัน ลื่นออกเฉยฮะ เอ้ยปึ๊บ ปึ๊บ ดนตรีก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรล็อกพังนะครับ หวังว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะ คงไม่ติดหรอกมั้ง เจ้าของ map น่าจะใช้ AI ทำนะอันนี้เดานะ <laughs> มันจะได้แบบว่าไม่ต้องลิขสิทธิ์นะครับถ้าไปเอามาเนี่ยผมก็ไม่สามารถลงได้นะเพราะว่ามันจะเกิดการแจ้งเตือนขึ้น ติดอันดับไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหตกใจโอ้ยติด สงสัยไม่น่าติด1ใน3แล้วครับ โอ้โห เฮ้ยปั๊มยางปั๊มยางหลบปั๊มยางก่อนโอ้โห ถึงไหมนะโอ้ยไม่ถึง นี่แหละครับพลังสายฟรี เริ่มท้อแล้ว โอ้ย เอ๊บ อึ๊บ ผมกดเบรกนะเมื่อกี้ ไม่น่าติด1ใน3แล้วเว้นแต่ว่าคนที่อยู่ในแมปนี้เขา อึ๊บ เขายังไงล่ะ เขาไม่ได้ทำเวลาดีเราก็มีโอกาสติดอยู่นะครับ มันก็จะติดแบบอันดับแบบชั่วคราวแค่นั้นนะครับพอเริ่มเล่นใหม่มันก็หายละ Finish line ติดไหม นี่พอเราเล่นจบนะครับเราก็จะได้โบนัสค่าเงินเฮ้ยติดเว้ย แสดงว่ายังเล่นไม่ค่อย คล่องกันนะครับบวกกับที่เขาเพิ่งมาเล่นละการอัพ skill ยังไม่ได้อัพแบบเต็มๆนะครับถ้าคนอัพเต็มๆนี่โอ้ยเร็วมากครับอ่ะนี่ครับได้เงินมาแล้วเราก็มาอัพเกรดนะครับนี่ก็จะมีพวก skill ต่างๆเดี๋ยวผมขอเพิ่มความเร็วก่อน310ตังค์ไม่พอ open เปิดก่อน250อะไรเนี่ย speed pick up โอ้โห skill เยอะมาก ต้องฟาร์มทั้งวันมั้งนี่นะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map สเก็ตบอร์ดนะครับเขาชื่ออะไร map สเก็ต obby นะครับเอาอีกรอบไหม เราสามารถเล่นอีกรอบได้นะครับถ้าต้องการฟาร์มเงินก็อีกรอบเลยอ่ะมาต่ออีกรอบนึง ปิ้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนเขาเรียกอะไร เพิ่มโบนัส การคูณตังอยู่นะครับตังก็จะเป็นรูปล้อแบบนี้แหละ เฮ้ยหลบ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  เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าถ้าเรากระโดดนี่ความเร็วเราจะเพิ่มหรือเปล่า แต่โดยรวมเท่าที่ผมลองอัพ skill ดูนะครับการเพิ่มความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับการอัพ skill passive นะ เห็นไหมอันนี้คือผมจะเร็วกว่าผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นใหม่อยู่นิดนึงนะครับ ฮึบ อึบ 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 อึบอุ้ยดีนะไม่ตก เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว โดดก่อนครับโดดไปก่อน ขอไปทางขวามั่งนี่จะได้เห็นนะครับอ๋อทางขวาไปทางนี้โอ้แต่มันขึ้นเนินเสียความเร็ว ความเร็วลดเอ้ยกระโดดโอ้โหกระโดดอ้อม กระโดดอ้อม เฮ้ยดินสอดินสอทางไหนเนี่ย ต้องกระโดดหลบก่อน หลบดอดอึบ อึบ เออไปทางนี้ก่อน ปุ๊บเวลาจะหมดยัง4 วิโอ้ไม่ทันละ เริ่มเล่นใหม่โอเคครับอ่ะอีกรอบไหม มาเดี๋ยวผมขอไปกับเขาก่อนนี่จะได้เห็นบรรยากาศนะครับไปเลย map ใหม่ไหมเออ map ใหม่ครับ โอ้ยเป็นไงล่ะเห็นไหม พอผมอัพ skill ไปเบื้องต้นนะครับ ก็จะเร็วกว่าเขานิดนึงแหละ อ๋ออันเก่าไปทางขวา จำได้อยู่ ปึ๊บ สเก็ตบอร์ดสีส้ม ไปแบบเท่ครับต้องอ้อมแบบนี้ <laughs> นึกถึง map obby จักรยานเลยมันแบบต้องอ้อมนะครับแต่ถ้าไอ้ map จักรยานหรือ map มอเตอร์ไซค์น่ะถ้าเราเติม Robux เยอะๆก็เทพแล้วครับแทบจะไม่ได้แบบ มาขี่ตรงนี้เลยเขาเรียกอะไรขี่บนถนน หรือวิ่งบนถนนเลยนะครับแบบบินอยู่ข้างๆแหละลอยอยู่นั่นแหละ <laughs> ธรรมดาครับพลัง Robux อึบโอ้โห map นี้ยังสนุกอยู่นะครับสำหรับผมนะเพราะว่ายังไม่มีคนที่แบบเติม Robux เยอะนะครับพลังเทพทูยังไม่เยอะนั่นเองเฮ้ยอู้ เอ้ยโอ้โหเริ่มเสียสมาธิละเดี๋ยว ความเร็วตกละต้องบินอ้อม ไม่ใช่บินอ้อมไปทางอ้อม อ้อมนิดนึงโอเคโอ้โหเสียเลยมาใหม่ อุ้ยต้องข้ามตรงนั้นไม่เป็นไรครับเห็นจุด เฮ้ยจะแซงเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันแซงผมแล้วสงสัย skill passive น่าจะเหนือกว่าผมนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตืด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  ไปไหนเพื่อน เออ อึบอึบ อึบ อึบ เอ้ยถึง finish line แล้วโอ้โดนแซง โอเคครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ map ผมนึกชื่ออยู่ map เขาชื่ออะไรนะ Skate Obby นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ